สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สุภูสุขคนสบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 29 สิงหาคม 2020 นะคะณตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะคะ เกดก็จะไปช้อปปิ้งนะคะที่grocery store นะคะ ไปหาซื้อของซื้อ อาหารนะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็เกดก็จะเลยไป หาซื้อ sweet corn ด้วยนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาชมบรรยากาศนะคะว่าจะได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ไอ้ที่ที่เกดจะไปซื้อ sweet corn นี่เป็น farm market นะคะ ที่แบบว่าเขา ซื้อเองขายเองนะคะ ไม่มีคนขายให้เรานะเขาก็จะมีกล่องใส่เงินไว้ตรงนั้นนะคะ เราก็เวลาเราซื้ออะไรเราก็จะเขียน ลงไปเขาจะมีสมุดโน้ตให้เราเขียนนะคะว่าเราซื้ออะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะหย่อนเงินลงไปในกล่องนะคะ ไม่มีคนขายนะ โอเค เดี๋ยวเกดจะพาชมค่ะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือตอนที่เกดขับรถเข้าสู่ตัวเมืองบลูมสเบิร์กนะคะ ก็ไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะ มีรถดับเพลิงแล้วก็รถตำรวจจอดอยู่บริเวณแถวนี้หลายคันนะคะ เกดก็ไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น นี่คือรถดับเพลิงนะคะ แล้วก็มีรถตำรวจอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็จอดอยู่ตรงปั๊มน้ำมันด้วยนะคะ และตอนนี้เกดก็ซื้อของเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือตอนขากลับนะคะ เกดก็ยังเห็นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รถดับเพลิงนะคะ เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงก็ยังคงอยู่นะคะ เกดก็ไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควรนะคะ ถึงได้มีเจ้าหน้าที่เยอะ ตอนนี้เกดก็มาถึงแล้วนะคะ นี่คือ farm market นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ นี่เลย นี่มีลูกค้านะคะ มีลูกค้าเขาก็ซื้อแล้วเขาก็จ่ายตังเองนะ นี่เป็นแตงโมนะคะ เขาก็จะติดราคาไว้ทุกอย่างนะคะ ว่าของอะไรราคาเท่าไหร่เขาก็จะติดไว้ทุกอย่าง อันนี้ก็เขาก็จะคัดไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ราคาก็แตกต่างกันไปเนาะ แตงโม แคนลูป อันนี้ลูกเล็กๆนะคะ นี่ ก็มีหลายไซส์นะคะ ก็หลายราคาค่ะ ติดราคาไว้หมดนะคะ นี่เป็นมะเขือเทศพี่น้องจ๋ามะเขือเทศลูกงามงามค่ะ นี่เขาก็จะขายยกกล่องอย่างนั้นเลยนะคะ คนที่เขาซื้อยกกล่องอย่างนี้ส่วนมากแล้วเขาจะเอาไปทำ canning หรือไม่เขาก็ไปทำเป็น tomato sauce อะไรพวกนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็เยอะแยะเลยนะคะ tomato สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมะเขือเทศนะคะ นี่ก็มีมะเขือม่วงด้วยนะคะ นี่ ลูกใหญ่มากนะคะของเขาของเกดลูกเล็กมากค่ะ นี่เป็นมะเขือเทศดิบนะคะเขาก็ขายแบบนี้ด้วยค่ะ นี่คือพริกเยอะแยะหลากหลายอย่างเลยนะคะ เห็นไหมว่ามีพริกหลากหลายชนิดนะคะที่นี่ นี่อันนี้จะเป็นแบบว่าเผ็ดนะคะ ลักษณะเหมือนกับพริกเผ็ดนะคะ มีหลากหลายเลย นี่มะเขือเทศเขาลูกใหญ่มากค่ะ นี่เหมือนของเกดเลยนะคะ ลูกใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ นี่ เกดว่าจะซื้อมะเขือเทศไปสักลังนะคะ เอาไว้วันหลังเกดจะมา เพราะว่ามะเขือเทศของเกดหมดไปแล้วนะคะ นี่เป็นแตงกวา มีหลายอย่างเลยนะคะ นี่คือผลผลิตจากสวนของเขาเองนะคะ เขาปลูกเองทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ราคานะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้เป็น sweet corn นะคะ ที่เกดจะมาซื้อนะคะข้าวโพดหวานนะคะ นี่เขาก็จะมีราคาไว้ให้เห็นไหมคะ โหลละ 5 เหรียญก็คือ 12 ฝักนะคะ 5 เหรียญ 6 ฝัก 3 เหรียญ ฝักเดียว 60 เซนต์นะคะ มาตรงนี้ก็จะเป็นที่จ่ายตังค์นะคะ นี่คือเขามีกล่องไว้ให้เราใส่เงินลงไปนะคะ นี่ก็เป็นป้ายร้านของเขานะคะ แล้วเขาก็เขียนบอกว่าเขามีอะไรขายนะคะ นี่นะคะ please put money in middle box นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีกล่องเหล็กนะคะ มีหีบเหล็กไว้ให้เราใส่ตังค์ ตรงนี้ก็เป็น อะไร บาทเท่าเอิญน้ำเต้าบ่พี่น้องแม่นบ่ น้ำเต้านะคะ ส่วนอันนี้เป็นข้าวโพดแห้งนะคะ เป็นข้าวโพดให้สัตว์นะคะ แล้วแต่คนจะซื้อเนาะ ก็กระสอบละ 10 เหรียญนะคะ นี่ก็คือแตงโมอีกเหมือนกันนะคะ เป็นแตงโมเหลืองนะคะ นี่ แตงโมลูกเรียวๆก็มีนะคะ เกดก็ยังไม่เคยซื้อแตงโมของเขาไปทานนะคะ เดี๋ยววันหลังเกดจะมาลองซื้อไปทานนะคะ แตงโมสีเหลือง มาตรงนี้ก็เป็น bell pepper นะคะ อันนี้เป็นหอมขาว เกดว่าจะหา กระเทียมนะคะ ไม่เห็นเขามีกระเทียมนะ อันนี้เป็นกะหล่ำปลีนะคะ บรอกโคลีนะคะ ขายเป็นถุง มัดไว้เป็นถุงขายนะคะ พริก bell เขาลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกใหญ่ของเกดลูกเล็กกว่านี้เยอะเลยนะคะ นี่ของเขาลูกใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเกดจะซื้อข้าวโพดหวานนะคะ เดี๋ยวมาเลือกข้าวโพดหวานกัน
อุ้ยก็งามอยู่ได้ละพี่น้องจ๋างามอยู่ค่ะ ก็จะเอาสักโหลหนึ่งนะคะ นี่นะคะซื้อเองขายเองนะคะ <laughs> มีไหมล่ะเมืองไทยมีแบบนี้ให้ดูไหมล่ะ มีแบบนี้ไหม งามอยู่นะคะข้าวโพดเขาเหมือนกับจะหวานดีนะคะ นี่ ได้ข้าวโพดแล้วเกดก็จะเอาเงินใส่ลงไปในกล่องนะคะ นี่คือ 5 เหรียญนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วเกดก็จะเขียนนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะมี สมุดโน้ตไว้ให้เราเขียนนะคะ ว่าเราซื้ออะไรนะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ ว่าซื้อเท่าไหร่นะคะ นี่เกดก็ซื้อ sweet corn 5 เหรียญนะคะ ก็เขียน 5 เหรียญนี่แหละค่ะ
นี่คือของที่ได้มาในวันนี้เด้อพี่น้องจ๋าเกดก็จะให้ชมนิดหน่อยนะคะ ว่าเกดได้อะไรมาบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลที่เกดจ่ายไปในวันนี้นะคะ เป็นพวกอาหารนะคะ ก็ 97 เหรียญ35 เซนต์ก็ตกไปเกือบ 3,000 บาทนะคะ ก็มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระดาษ paper towel นะคะ เป็นกระดาษทิชชู่ไว้สำหรับเช็ดมือนะคะ แล้วก็ได้ปีกไก่มาสองได้ปีกไก่มาแพ็คหนึ่งได้เนื้ออกไก่มาแพ็คหนึ่งได้เชอรี่ เชอรี่นี่แพงมากเลยนะคะ พาวละ 5 เหรียญ99 เซนต์นะคะ ก็นี่13 เหรียญนะคะ ก็ 390 บาทนี่นะคะ2พาวนะคะ2พาว เศษแพงมากเลยนะคะ แล้วก็ได้มะนาวมาถุงหนึ่งเอาถุงนี้3เหรียญ99 ก็ประมาณ 120 บาทนะคะ มีอยู่ 9 ลูกนะคะ แล้วก็ได้กล้วยหอมมากล้วยหอมนี่ไม่แพงนะคะ กล้วยหอม แล้วก็ <laughs> อันนี้ของโปรดสามีนะคะ ของโปรดสามีขาดไม่ได้ ซื้อให้เขานะคะ แล้วเกดก็ได้เป็น buffalo chicken ซึ่งเป็นเนื้ออกไก่นะคะ เป็น lunch meat เกดเอามาทำเป็นอาหารกลางวันนะคะ คือเป็นแซนด์วิชห่อไปทานที่ทำงานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชีส pepper jack cheese เป็นชีสที่ผสมพริกนะคะ ก็จะออกรสชาติเผ็ดนิดหน่อยเกดชอบทานนะคะ แล้วก็ ขนมปังอันนี้ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะคะ3เหรียญ99 ก็ประมาณ 120 บาทนะคะ แล้วก็ได้โยเกิร์ตมาได้โยเกิร์ตแล้วก็ได้ วิตามินให้สามีด้วยนะคะ เป็นวิตามินรวมเนาะ ก็ สำหรับคนอายุ 50 ขึ้นนะคะ แล้วก็ แอสไพรินนี่ก็สามีเหมือนกันนะคะ ก็แล้วก็นี่คือปีกไก่นะคะ ปีกไก่นี่ 11เหรียญ75 นะคะ ก็ 330 340กว่าบาทกับ 350 บาทประมาณนั้นแหละนะคะ ก็แพงอยู่นะพี่น้องจ๋าว่าไปปีกไก่นี่ก็แพงอยู่นะคะ อันนี้ปีกไก่เกดจะเอามาทำเป็น buffalo wing นะคะ เป็นแบบว่าใส่ hot sauce นะคะ ใส่ซอสเผ็ดนะคะ สามีเขาชอบเกดก็ชอบนะคะ ลองดูว่ามันจะอร่อยไหมนะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้ออกไก่ที่แพ็คนี้ 10 เหรียญนะคะ แต่ว่าเกดมี Membership Card นะคะ ก็ได้อยู่ที่ราคา 8 เหรียญ50 เซนต์ก็ 240 250กว่าบาทนะคะ แพ็คนี้ อันนี้เนื้ออกไก่ถือว่าไม่แพงมากนะคะ แต่ว่าปีกไก่แพงเนาะปีกไก่แพง นี่แหละค่ะ แล้วก็นี่คือข้าวโพดที่เกดได้มาจากฟาร์มนะคะ ก็โหลหนึ่งนะคะก็5เหรียญนี่แหละค่ะ ก็ นี่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เกดได้มาในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม ทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้เกดด้วยดีเสมอมานะคะ ถ้าชอบคลิปเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วจะไป หมักปีกไก่ไว้ตอนเย็นนะคะ จะทำ chicken wing ให้สามีนะคะ โอเค